ตรงกลางตรงกลาง
ไอ้อันนี้ นั่นแม่ก็อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ไปอยู่ตรงกลางเออ
อ่ะ
เออเก็บไม่หมด
เอ้า
ลูกเอียง
หมดมันไม่เห็นไหนเลย
ไม่สนเลยอะแม็กอะ
ไอ้มาอยู่ตรงนี้ไหมตรงหัวมุมเลยเห็น
เออ ถ้าอยู่ตรงกลางทำไมพี่อยู่
เออ
มาทุกคนจับมือกัน
ตรงกลาง
หัวใจเบี้ยวไปแล้ว
อยู่ใกล้ ใกล้กันหมายถึงอยู่ใกล้ๆกัน
ไอ้หัวใจ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
บิง
ไอ้
มา
เอออะเอออะ
พี่บิน อ๋อ
ไอ้หัวใจคนเดียวก็ได้ เออ
แถวแถว
เอามี การรักน้ำกันเรื่องอะไรกันเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยสาวๆเพียบเลยเนาะวันนี้แม็ก
พี่หนูไม่เสียวที่หัวเลย
หืม
หนูไม่เสียวที่หัว หัว
พอแล้วแบตจะ